คดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้สอบถามรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมสว.เปิดเผยว่า กรณียุงกัดศพปกติของยุงจะตามคนที่ยังมีชีวิต เนื่องจาก 1. กลิ่นของเหยื่อ 2. ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาจากร่างกาย และ 3. ความอุ่นของร่างกาย ปัจจัย 3 อย่างนี้ทำให้ยุงเข้ามาตอม ซึ่งเมื่อยุงกัด ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาของร่างกายเกิดรอย ตุ่ม ผื่นได้ ส่วนศพ ยุงสามารถตอมได้ กัดได้ เมื่อร่างกายตายใหม่ๆ เนื่องจากร่างกายยังอุ่น กลิ่นเหงื่อยังมีบ้าง ถึงแม้ร่างกายจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้ว แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ จะไม่พบร่องรอยการกัด ตุ่ม ผื่น รอยแดง ส่วนหากตายมานานแล้ว ยุงจะไม่เข้ามากัด เนื่องจากร่างกายเย็นแล้ว โดยเฉลี่ยร่างกายจะปรับอุณหภูมิเย็นขึ้นเรื่อยๆ 1 ชั่วโมง 1 องศาเซลเซียส จนกว่าอุณหภูมิร่างกายจะเท่ากับอุณหภูมิพื้นที่นั้นๆ หมอวีรศักดิ์ยังตั้งข้อสังเกตอีก ประเด็นที่น่าสนใจ ที่ตัวศพไม่มีร่องรอยการถูกกัดของมด ซึ่งการตายในพื้นที่โล่งในป่า ในที่สาธารณะแบบนี้ก็มักจะพบเห็นบ่อยๆว่าจะมีร่องรอยของมดกัด ซึ่ง ถึงแม้ร่างกายจะเสียชีวิตแล้ว จะสามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นร่องรอยที่มดกัด ซึ่งมดจะต่างจากยุงที่มดจะกัดศพได้เมื่อเสียชีวิตแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ข่าวผิดพลาดกราบขอโทษ ข่าวที่ทนายได้นำเสนอเรื่องตำรวจลงกกอกเมื่อ 28 เมษายน 2564 เช้าวันที่ 30 เมษายนได้รับรายงานด่วนมาจากภายในว่า ข่าวที่ส่งมาข่าวแรกผิดพลาดไป ความจริงแล้วเรื่องคดีน้องตายยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจของนายใหญ่ แต่ที่หมาตา ลงมาน่ะกลายเป็นเรื่องจิ๋ว คดีต่อเติมสิ่งปลูกสร้างที่องค์พระ แต่เนื่องจาก การต่อเติมเป็นเรื่องจิ๋ว การที่มีหมาตาลงไป ทำให้ แหล่งข้อมูลตรวจสอบไม่ชัดเจน รีบส่งข่าว มาให้ทนาย ทำให้หลงทางไปนิดหน่อย ทนายต้องขอกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ แต่ในบทความที่ทนายเขียน ความผิดพลาดเรื่องหมาตา นั้นเป็นเรื่องหนึ่ง ส่วน เรื่องหรือประเด็นอื่นๆ เช่น เรื่องลุง แหล่งข่าวก็ยังยืนยันว่าปลอดภัย เรื่องหลายคนพร้อมออกมาเปิดเผยความจริง อันนี้ยังคงยืนยัน และประเด็นเรื่องของถ้าจับ จับหลายคนจริงไหม อันนี้ยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจจากหน่วยเหนือหรือนายใหญ่ ความผิดพลาดการเสนอข่าวย่อมมีเสมอ แต่ผิดพลาดแล้วรีบแก้ข่าวนั้น ดีกว่าแกล้งเฉย และต่อไปใครจะเชื่อถือ คราวต่อไป อาจต้องอาศัยแหล่งข่าวตรวจสอบให้แน่นอนชัดเจนกว่านี้ครับ จะพยายามไม่ให้ผิดพลาด อย่างน่าเกลียดอีก ขอลบข่าวผิดพลาดทิ้งนะครับ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ศุกร์ที่ 30 เมษายน 2564 ป่าตอง เรามาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่าผิดแล้วแก้ไขคือคนดีจริงค่ะ แต่ถ้าผิดแล้วไม่แก้ไขยอมรับคือคนจันไรค่ะ นับถือค่ะท่าน ถัดมานะครับบอกว่า ผมติดตามข่าวจากแหล่งอื่นทีแรกก็คิดว่ามาตามคดีน้อง ที่แท้ก็คดีอื่น เหตุเพราะเนื้อข่าวไม่ตรงปก ถัดมานะครับบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยก็ได้รู้แนวทางที่ลุงจะสู้ ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้น ถัดมานะครับบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ท่านทนายเป็นกำลังใจให้นะคะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่ชื่อว่าวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สายลับกกกอกเป็นเรื่องปกติที่คดีอุ้มน้องดัง ย่อมมีสายลับปะปนอยู่ในกกอกเพื่อจับพิรุธหาคนทำผิด ทั้งเจ้าหน้าที่นักข่าวบางช่อง ในจำนวนนี้มีนักสืบชาวบ้านรับงานมา จึงปลอมตัวมาเป็นผีปากพร่อย เข้ามาหาลุงบอกลุงไม่ได้ทำจึงเข้าสนิทถึงตัวเร็ว การหาพิรุธลุงไม่พบเพราะลุงไม่ได้ทำ ราว 2 มิถุนายน ท่านรองสุวัฒน์รับคุมคดีอุ้มน้อง ต่อมามียูทูบเบอร์เกิดขึ้นหลายสิบคน มีทั้งดีและไม่ดี คือประเภทปลอมมาหาข่าว ขายข่าว วันที่ 22 ตุลาคม 63 ท่านผบ.ตร.สุวัฒน์บอกมีหลักฐานเอาผิดคนอุ้ม 99% จังหวะนี้ พวกรับงานปลอมตัวเริ่มหาวิธีขยับหนีอุตลุด ถึงเดือนธันวาคม ทีวีบางช่องตีลุงไม่ยั้ง เพราะการกระหยิ่มใจว่าลุงพลโดนจับแน่ หลังเข้าเครื่องจับเท็จรุ่นแรก แต่โดนแย้งเรื่องเครื่องจับเท็จ จึงชะงักไป ต้องจับเท็จรุ่น 2 ฝ่ายคนแกล้งเอาเรื่องต่างๆ มาฟ้องสนุกกันใหญ่ ตาไม่ลืม แต่จะเอาลุงให้ตาย วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 64 ท่านสุวัฒน์บอกหลักฐานเกิน 100% ลิ้วล้อรีบกำหนดวัน จับชัดเจน แต่แล้ว หงายวัดพื้นยังไม่ลุกเลยจนบัดนี้ เหลี่ยมแต้มคูหายหมดสิ้น ทุกวันนี้สายลับในกกอกยังมีไหม คือลุงไม่ผิด แถมซื่อแบบบ้านๆ คนบ้านนอกจริงๆ ไม่ผิดจึงไม่มีพิรุธอะไรให้จับได้ สายลับทุกวันนี้ก็แค่สายขายข่าวหาเงินมีน้อยคน ไม่มีพิษมีภัยต่อลุงป้า เมื่อเช้าลุงพลนั่งกินข้าว รวมกินน้ำนานครึ่งชั่วโมง ดูอ้วนท้วน คงสบายใจมาก หลายวันก่อนแกะกินหอย แมลงภู่ละเอียดมาก เก็บหมดทุกตัว ไม่เหลือเลย เอ้า นายพุทธดูไว้ เวลาที่หายไปของลุงแค่กินข้าว กินหอย อย่างละครึ่งชั่วโมง ยังไม่รวมเข้าส้วม อาบน้ำ แต่งตัว AMARIN TV เอ๋ย เคยเสนอข่าว ลบลุงพลป้า ตอนนี้น่ะ ลุงป้าหลุด2คดีแล้ว เสนอข่าวดีให้บ้างไม่ต้องเขิน ถ้านายพุทธยังอาย ก็ให้จิตดีคนสวยข้างๆอ่านก็ได้ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ คดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางไปพบกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เจ้าของฉายามือปราบหูดำอีกครั้ง เพื่อสอบถามถึงประเด็นชุดลายพรางที่ถูกเผาดังกล่าว โดยพลตำรวจตรีวิชัยระบุว่าในยุคสมัยนี้ชาวบ้านต่างนิยมใส่ชุดลายพรางกันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากเป็นแฟชั่นและกันแดดได้ดี ดังนั้นหลักฐานชุดลายพรางนี้จึงสามารถจำแนกออกได้3กรณีได้แก่ 1 ไม่ใช่ของคนร้าย 2. คนร้ายเป็นเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดลายพราง และ 3. คนร้ายเป็นชาวบ้านที่ซื้อชุดลายพรางมาใส่ ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องนำไปตรวจสอบว่าชุดนี้เป็นของใคร พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่าวิธีอย่างง่ายในการตรวจสอบชุดลายพรางนี้สามารถทำได้ดังต่อไปนี้ 1. สังเกตยี่ห้อ เพราะจะสามารถระบุได้ว่าตัดชุดให้กับหน่วยงานใด หรือเป็นยี่ห้อของเสื้อแฟชั่น 2. ลักษณะชุด เช่น เนื้อผ้า สีชุด ลายชุด รอยเย็บ และจำนวนช่องเก็บของกระเป๋า เพราะแต่ละหน่วยงานจะมีมาตรฐานเครื่องแบบระบุไว้เฉพาะ และ 3. ตรวจ DNA ถึงแม้จะเผาชุดทิ้ง แต่ DNA ก็ยังอยู่ และหากควันไฟไม่กลบกลิ่นของเจ้าของชุดไปเสียก่อน สุนัขตำรวจก็อาจจะดมกลิ่นจากชุดตามหาเจ้าของชุดได้อีกด้วย ส่วนสาเหตุของการเผาชุดลายพรางนี้พลตำรวจตรีวิชัยบอกว่า หากชุดนี้เป็นของคนร้ายจริงตนคาดว่าคนร้ายน่าจะใส่เดินเข้ามาในป่าแต่เมื่อทำผิดกฎหมายจึงถอดเสื้อลายพรางออกมาเผา ทำลาย เพื่อปกปิดตัวตนแต่ที่เผาไม่หมดอาจจะเป็นเพราะคนร้ายรีบที่จะหนี เป็นชุดที่ยังเผาได้ไม่นานสังเกตได้จากรอยขี้เถ้าที่ยังใหม่อย่างไรก็ตามคงต้องให้หน่วยนิติวิทยาศาสตร์เป็นผู้ตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป ทั้งนี้การเจอหลักฐานใหม่ๆสามารถเกิดขึ้นได้และถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ชุดลายพรางนี้อยู่ห่างจากจุดที่พบรถแบ็คโฮของเล่นประมาณ200เมตรและอยู่ห่างจากจุดที่พบศพน้องชมพู่เพียง500เมตรเจ้าหน้าที่ควรจะเจอชุดนี้ตั้งแต่วันแรกทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ตีวงพื้นที่เก็บหลักฐานให้กว้างพอ ตั้งแต่วันแรกเพราะจะทำให้ประเด็นการสืบสวนแตกไป และประชาชนก็จะเคลือบแคลงสงสัยในการทำงานของเจ้าหน้าที่